สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ วันนี้ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วอยู่กับฝนแล้วก็ออนนะคะ
ค่ะ
ข่าวแรกวันนี้จะไปที่ละครเวทีที่หลาย ๆ คนจับตามองแล้วก็รอคอยมานาน
อืม
เขาเปิดม่านการแสดงให้เราได้รับชมกันแล้วนะคะสำหรับอันธพาล 2499 The Musical นั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็เป็นการตีความใหม่นะคะ ไม่ได้มีแค่เรื่องของเหล่าอันธพาลต่อยตีกันเท่านั้น แต่ว่าผู้กำกับละครเวทีคนนี้คือพี่บอยถกลเกียรติเนี่ยนะคะ ก็มีการ มีมุมมองอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองของมิตรภาพ มุมมองของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และที่สำคัญดูรายชื่อนักแสดงที่เราเห็นอยู่ตรงนี้
โอ้
โอ้โห
โห นี่บรรยากาศการซ้อมนะจ๊ะ บอกเลยค่ะว่า
ค่ะ
โอ้โห เมื่อคืนนี้ เรียกได้ว่าหลายเสียงฮือฮามากๆ กับเหล่า list นักแสดงรายชื่อของแต่ละคนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ความแซ่บของแต่ละคนด้วยเพราะว่า
นี่แหละ
อะไรรู้ไหมคนไปดูมานะ บอกค่ะ เอะอะเอะอะถอดเสื้อมาปิดหน้าเช็ดเหงื่ออะไรแบบนี้
ว้าย อ๋อ เขาเป็นอันธพาลไง เขาก็เลยต้องแบบว่า มีการแบบยกพวกไปนู่นไปนี่ อะไรแบบนี้
อือหือ
ก็เลยต้องเช็ดงเช็ดเหงื่อกันบ้าง
ถูกต้อง
คือเมื่อคืนนี้เนี่ยเป็นรอบกาล่านะคะก็เป็นรอบที่เปิดให้กับ
ใช่ค่ะ
คนในวงการบันเทิงสื่อมวลชนได้เข้าไปชมกันก่อน ก่อนที่จะเปิดการแสดงจริงสำหรับผู้ชมหลังจากนี้ไปค่ะ
ใช่แล้วนะคะ โดยอันธพาล 2499 The Musical เวอร์ชันนี้ก็แน่นอนค่ะ ได้นักแสดงมากฝีมืออย่างนายณภัทรที่เขาไม่เคยผ่านงานร้องเพลงมาก่อนนะ
นี่แหละเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
แต่ว่าน้องนายนะคือตั้งใจสุดๆ เพื่อมารับบทแดงไบเล่ค่ะ
ค่ะ
นอกจากน้องนายเองนะ ก็ยังมีไอซ์พาริสค่ะ รับบทเป็นปุ๊ระเบิดขวด เทศไมรอน รับบทดำเอโซ น้องไดมอนด์ รับบทเปียกวิสุทธิกษัตริย์ แล้วก็บูมสหรัฐรับบทแหลมสิงห์ด้วยนะคะ
ค่ะ ซึ่งพี่บอยเนี่ยก็ได้บอกในฐานะผู้กำกับนะคะ ว่านักแสดงบางคนอาจจะคิดว่าเขาเนี่ยไม่น่าจะทำได้ แต่ว่าพอเขามีใจที่พร้อมจะลองทำเนี่ย เราก็เลยมอบโอกาสให้เขาได้พิสูจน์ ซึ่งเมื่อทำออกมาแล้วต้องยอมรับว่าทุกคนเก่งมากๆ ทำได้ดี แล้วก็ถ่ายทอดมุมมองตัวละครที่น่าสนใจออกมา อยากให้ทุกคนได้ไปลองไปชมนะคะ เปิดม่านการแสดงแล้วที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ในงานรอบสื่อเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ แน่นอนเราก็ต้องพูดคุยกับพี่บอยถกลเกียรติค่ะ แล้วก็ยังมีการออกมาเปิดใจถึงเรื่องของหนุ่มโตโน่ภาคิน ที่ก่อนหน้านี้เขาก็มีข่าวเลิกรากับน้องนิชาณัฐนิชา โดยมีผู้หญิงคนอื่นเข้ามาเป็นตัวกลางความสัมพันธ์ไง
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันที่จริงๆแล้วเนี่ยจะมีละครเรื่องกลิ่นมาลีที่โตโน่เล่นคู่กับริชชี่ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งก็เตรียมออกอากาศแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วในเรื่องเนี่ย character ของพระเอกเรื่องเนี่ยต้องเป็นคนที่แบบ คลั่งรักนางเอกคนเดียวรักเดียวใจเดียว ก็เลยอาจจะทำให้แฟนๆหลายคนมองว่าเอ๊ะ character กับ ข่าวในชีวิตจริงอ่ะมันสวนทางกันจะทำให้คนดูไม่อินหรือเปล่า
ไม่อินกับบทของพระเอกในเรื่องนี้นั่นเองนะคะ งานนี้พี่บอยก็เลยตัดสินใจค่ะที่จะเลื่อนการ on air ออกไปก่อน ยังไม่มีกำหนดฉายนะคะ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะมีผลกับละครไหม พี่บอยก็ยอมรับว่าก็มี จะได้ดูไหมยังไม่ทราบขอดูอีกทีก่อนค่ะ
ทีนี้ถามว่าแฟนๆ พอเลื่อนฉายแล้วแฟนๆ จะยังมีโอกาสได้ดูไหมพี่บอยก็แน่นอนค่ะก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ แล้วก็ยังไม่ได้คุยกับโตโน่อีกด้วยนะคะเช่นเดียวกันค่ะกับโปรเจกต์ที่โตโน่เล่นกับนักแสดงหญิงแห่งปีนะคะ
อืม
อิงฟ้าวราหะ โตโน่ก็ได้มีการถอนตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
และตอนนี้ก็ได้คนแสดงใหม่นะคะ มาแทนที่เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่บอยถกลเกียรติกันค่ะ
เลื่อนไปก่อนครับ ยังไม่มีกำหนดฉายครับ ยังไม่ทราบเลยครับ ยังไม่ทราบ เดี๋ยวขอดูอีกทีถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้ว ก็หวังว่าครับ <laughs> ไม่งั้นมันก็เสียดายสิ ใช่ไหมครับ ยังไม่ได้คุยเลยครับ ยังไม่ได้คุยเลยครับ ก็ ครับยังไม่ได้คุยยังไม่ได้มีโอกาสครับ ครับยังไม่ได้คุยครับ ขอบคุณครับ มาดู 2499 The Musical กันเยอะนะครับ มันสนุกมาก ตอนแรกก็บอกกลัวคนตีกัน แต่พอมาดูแล้วทำไมหลายหลายคนบอกว่าบอกตีกันทั้งเรื่องเถอะ ความพิเศษอีกอันหนึ่งก็คือ ก็ต้องบอกว่าคือฉายาเขาคือปุ๊ระเบิดขวดเนี่ยเขาก็ต้องปาระเบิด ปาระเบิดขวดมันก็เป็นควันออกมาแต่ว่าพอเป็นควันออกมาเนี่ย ตัวละครที่ตีกันอยู่เนี่ยหายใจไม่ออกอะ ต้องทำยังไงอะก็ต้องหาอะไรมาปิดจมูกเขาอะเขาไม่มีผ้าอะไรมาปิดจมูกเขาก็ถอดเสื้อของเขามาปิดจมูกอะเมากล้ามครับ ก็อันนี้ ก็มาดูกันเถอะครับ
เอ๊ไม่ทราบว่าพี่บอยได้บอกไว้ไหมคะว่าเขาจะปากี่ขวดกี่ครั้งปาเมื่อไหร่ตอนกี่นาทีอะค่ะ
ค่ะ ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
อ๋อ
นี่ก็เป็นไปตามบทบาทแหละ พอมีการแบบระเบิดขวดมาใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีควันอะไรแบบนี้นักแสดงก็ต้องมีการถอดเสื้อถกเสื้อขึ้นมา
ปุระเบิดขวดไง เออ
ปิดจมูกอะไรแบบนี้ก็ตามบทบาทเขา แต่หลายๆคนไปดูมาแล้วเมื่อคืนนี้บอกเลยค่ะว่าโอ้โหแซ่บมาก
ค่ะ
แล้วก็เรื่องราวในเรื่องนี้ที่มีการตีความใหม่ก็ดีมากๆเลยนะ และที่สำคัญค่ะ โอ้นอกจากเรื่องราวแซ่บแล้ว คนก็แซ่บอีกด้วย
ใช
ไปพิ่สูจน์ได้นะคะนี่
เปิดม่านการแสดงแล้วนะคะที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะในเวอร์ชันนี้นะก็น่าสนใจว่าไปดูการตีความใหม่ๆของ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง
2499 อันธพาลครองเมืองค่ะ
ใช่แล้วค่ะในรอบสื่อละครเวทีเมื่อวานนี้นะคะ แน่นอนเราก็ได้เจอกับสาวสวยคนนี้นี่พี่นัทมีเรียนั่นเองค่ะ
อื ม
พี่นัทเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ ในงาน Nine Entertain Award 2025 นะคะ คู่กับเชียร์ที่คำพรก็ถือว่าเป็นพิธีกรคู่หญิงหญิงคู่แรกบนเวที
ว้า
Nine Entertain Award ของเราด้วยนะ
ว แล้วก็ทำได้ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะคะพี่นัทก็บอกว่าสนุกมากทำงานกับเชียร์แล้วก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆต้องขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสและหลังจากนี้เนี่ยใครที่คิดถึงพี่นัทก็เตรียมตัวรอได้เลยเพราะว่ากำลังจะมีผลงานใหม่ออกอากาศทางหน้าจอโทรทัศน์ให้แฟนได้ติดตามแต่พี่นัทบอกว่าขออุบไว้ก่อนว่าจะเป็นงานอะไรแต่บอกมาแล้วว่าไม่ใช่ละครอุ้ย
ใช่แล้ว อุ๊ย เอ้า โอ้โหอยากรู้เลย ตอนแรกเราก็เดาว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นงานละครหรือเปล่า
ละครหรือเปล่า
เพราะว่า on air ทางโทรทัศน์แต่ไม่ใช่งานละคร
ค่ะ
และจะเป็นอะไรล่ะ
นี่แหละ
ก็ต้องติดตามกันนะคะ
ค่ะ
แล้วบนเวที Nine Entertain Award 2025 ของเราพี่นัทเองเนี่ย บอกเลยเป็นมีม เป็นไวรัลเต็มโซเชียลไปหมดค่ะ เมื่อตอนที่พี่เป้ยขึ้นมารับรางวัลละครซีรีส์แห่งปีนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ประกาศรางวัลนักแสดงชายแห่งปีค่ะ แล้วมันก็จะมีประโยคไวรัลสุดจี๊ดอะ
ค่ะ
ผัวที่ดีคือผัวใหม่
ค่ะ
แล้วก็หันไปถามพี่นัทด้วยว่าได้ยินหรือยังคะพี่นัท
<laughs> โมเมนต์นี้แหละ
โมเมนต์นี้แหละเดี๋ยวย้อนไปดูอีกนิดนึงค่ะ
นี้มีสิ่งที่ขวัญรักมากกว่าขวัญรักทุกคนก็คือสโลแกนของพี่เป้ยเมื่อกี้ ต้องให้พี่เป้ยตอกย้ำคำเมื่อกี้อีกทีหนึ่งได้ไหมคะ มีเมื่อกี้ที่พี่เป้ยพูดเมื่อกี้คือ
ผัวที่ดีคือผัวใหม่
อันเนี้ยรักมากค่ะ
ได้ยินหรือยังคะพี่นัทมีเรีย
คุยกันเองนะคะ
พี่ขอยกมีมนี้ให้เป็นมีมแห่งปีค่ะ
เรามาเข้าสู่รางวัลไหม มันเข้าตัว
ค่ะ เข้ารางวัลเลยค่ะ
แลกไลน์ไว้คุยกันน่าจะปรึกษากันได้ดีนะคะ
ค่ะเดี๋ยวโทรคุยกัน
เป็นกำลังใจให้พี่ทั้งคู่ทั้งหมดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ก็เป็น moment ที่พี่นัทก็ยอมรับว่าตกใจ
น่ารักอะ
เพราะอย่างที่บอกว่าอันนี้ไม่มีในซ้อม
สดๆนะจ๊ะ
มันคือสดสุดๆเลยจะเห็น reaction ของพี่นัทได้นะคะแต่พี่นัทก็มองว่าเป็นเรื่องสนุกขำๆเพราะว่าก็รู้จักแล้วก็สนิทกับเป้ยอยู่แล้ว
ใช่แล้ว ส่วนคำพูดนั้นก็กลายเป็นไวรัลไปแล้วนะตอนนี้โอ้โห
ก็อย่างที่พี่นัทพูดไงว่าพี่ยกให้เป็นมีมแห่งปีเลยค่ะ
มีมแห่งปีจริงๆนะคะ เพราะว่าเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นแบบพี่นัทเขาก็บอกค่ะว่าอาจจะเป็นบางช่วงบางตอนที่พี่เป้ยก็พูดขึ้นมาเพราะว่าสอดคล้องกับละครสงครามส่
ใช
มรส
ตอนแรกเขาพูดมาแล้วรอบนึงก่อนตอนละคร
ใช่แล้ว แล้วก็ทีนี้ก็มาหันมาถามพี่นัทแบบนี้ก็กลายเป็นมีมแห่งปีกันไปเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีใครมาแซวอะไรต่อนะเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้แบบเจอใครมากมายนักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอพี่เป้ยแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วย ถ้าหากว่าเจอหน้ากันเนี่ยก็ถามพี่นัทนะโมเมนต์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นบนเวทีแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตของทั้งคู่เนี่ยเจอหน้ากันก็คงจะสวมกอดกันแหละ
เนาะคงจะหัวเราะแล้วก็กอดกันมากกว่านะคะ ส่วนประโยคที่ว่าผัวที่ดีคือผัวใหม่สำหรับพี่นัทในความหมายมันก็ตรงตัวอยู่แล้ว ใครจะนำมาใช้แบบไหนก็แล้วแต่ไม่ต้องคิดมาก ส่วนสถานะของพี่นัทมีเรียตอนนี้ย้ำเลยว่ายังโสดสนิท ถามว่าพร้อมจะทำให้เรื่องหัวใจเนี่ยกลายเป็นไวรัลแบบตามที่พูดหรือเปล่า พี่นัทก็บอกว่า no comment ค่ะ
ค่ะ
ได้รับเกียรตินะคะจาก Nine Entertain Award ให้เป็นพิธีกรคู่กับน้องเชียร์ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของหญิงหญิงนะคะในการแบบว่าเป็นพิธีกรก็ดีใจตื่นเต้นค่ะเพราะเคยได้รับรางวัลในสาขานักแสดงนำหญิงในสาขาละครเวที เรื่องแม่นาคพระโขนง The Musical ด้วย ก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในค่ำคืนนั้นค่ะ แล้วก็เคยได้รับรางวัลของ Nine Entertain ด้วย <laughs> ดอกแรกก่อนที่เขาพูดว่ามันเป็นมีมของเขาในละครที่เขาเล่นใช่ไหมคะ อ่ะมันก็โอเคทีหนึ่งแล้วแล้วพอมาอีกดอกหนึ่งเขาก็โยนมาให้เรา ก็ตกใจอยู่ เพราะว่าไม่รู้มาก่อน แต่ว่าถือว่าก็น่ารักดีอะคือน้องเขาก็เหมือนเราสนิทกันอยู่แล้ว เอาเป็นว่าประเด็นคือเป้ยกับนัทสนิทกันทำงานรู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้วอะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกล้าเล่นก็เหมือนแซวเล่นกันแบบพี่ๆน้องๆอะค่ะ จริง ๆ มันก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ได้คิดอะไรกันมาก แล้วก็แล้วไปแบบว่าไม่ได้กลับมาคิดอะไรต่อ แต่ว่าแล้วแต่เลยค่ะ คือแบบมันก็เป็นเรื่องที่ น่ารักน่ารักมากกว่า วันนี้น่าจะเจอเป้ย ยังไว้จอเลย รอเจอตัววันนี้ คงไม่ได้พูดอะไรหรอกคงหัวเราะกันอะเจอหน้ากันคงหัวเราะแล้วไปกอดกันมากกว่า มันความหมายมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะมันไม่ต้องแปลอะมันก็คือแบบ มันก็เป็นคำที่มันสั้นๆได้ใจความ มันก็เป็นอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องราวของละครที่เขาเล่น แล้วก็ใครจะเอามาใช้ในชีวิตแบบไหนก็แล้วแต่เลยค่ะ ก็โสดค่ะโสดโสดสนิทค่ะ พร้อมอะไรคะ พร้อมดูละครเวทีใช่ไหมคะ หรือว่าไง
ตามนี้ไหมครับ พร้อมตามคำพูดนั้นไหมครับ
No comment ค่ะ
เรื่องของหัวใจก็ no comment อยู่แต่ว่ามีมแห่งปีของเราบอกเลยค่ะว่าสั้นๆ
ค่ะ
แต่ได้ใจความทำให้เราได้สะท้อนเห็นนะความ
ค่ะ
strong ของผู้หญิงหลายๆคนด้วยนะ
เนาะ
ในเวทีใน Thailand Award ของเราก็รวมสาว strong ไว้หลายท่านมากๆใช
ก็เรียกว่าเป็นการแซวกันแบบเป็นสีสันของเวที่การประกวดของเราก็แล้วกันค่ะ
ถูกต้องค่ะไปกันต่อที่ข่าวนี้ก็ต้องขอส่งความห่วงใยให้กับตั้มวราวุธกันหน่อยนะคะ คือเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมเนี่ยหลังจากที่เราได้รับทราบข่าวนะคะว่าเขาประสบอุบัติเหตุนะคะมอเตอร์ไซค์ชนกันเมื่อกลางดึกของวันที่
ค่ะ
19 ที่ผ่านมา จนทำให้ตั้มเนี่ยได้รับบาดเจ็บค่ะ ปากฉีกถึงจมูกนะคะ ต้องนำตัวส่ง ICU เป็นการด่วนเลยค่ะ
หลังจากรักษาตัวมาสักระยะนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะรุ่นพี่คนสนิทอย่างพี่นุ้ยสุจิราเนี่ยก็ได้ออกมาอัปเดตอาการของหนุ่มตั้มนะคะ บอกว่าตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว แพทย์ก็อนุญาตให้ออกจากห้อง ICU แล้ว สภาพจิตใจก็ค่อนข้างดีขึ้น แผลที่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ก็ค่อนข้างดีขึ้นมากเช่นเดียวกันนะคะ โดยแผลบนใบหน้าตามข่าวบางที่เนาะบอกว่าปากฉีกถึงหูอันนี้ไม่จริงนะคะ แต่ว่าเป็นปากฉีกถึงจมูก เย็บ 50 เข็ม แล้วก็จมูกหักเท่านั้น แต่หลังจากนี้เนี่ยตั้มเองก็อาจจะไม่สามารถพูดหรือว่าร้องเพลงได้ชัดเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ตั้มเองเนี่ยไม่สบายใจที่สุด ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นแล้วก็ฟื้นฟูกันต่อไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งนุ้ยเองเขาก็บอกนะ ทุกครั้งที่ไปเยี่ยมเนี่ย ก็พยายามที่จะสร้างบรรยากาศพูดจาให้สนุกสนานเพื่อคลายความกังวลให้กับตั้มนะ
อืม
แล้วก็คอยพูดบอกว่าแผลที่คุณหมอเย็บให้เนี่ยโอ้สวยมากนะ หมอเก่งมาก
อืม
ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยเนี่ยต้องกลับมาหล่อเหมือนเดิมเหมือนแน่นอนแหละ และหลังจากหายดีนะคะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีแผนต้องขึ้นเขียงทำศัลยกรรมอะไรเพิ่ม เพราะคุณหมอเนี่ยสามารถงัดจมูกที่หักขึ้นมาได้ ซึ่งตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้สิ่งที่ตั้มเขากลัวที่สุดก็คือการส่องกระจกนั่นเอง อันนี้เราเข้าใจมากๆเลย
ค่ะ
ขณะที่เรื่องของคดีนะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้รับการยืนยันจากปากพยานค่ะว่ามอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีเนี่ยที่ขับปาดหน้าหนุ่มตั้มจริงอะค่ะ แล้วก็มีการขอภาพจากกล้องวงจรปิดจากสำนักงานเขตในที่เกิดเหตุด้วย โดยเบสรักวนีค่ะ ก็ได้ไหว้วานให้คุณพ่อสมรักนะคะ ก็เป็นคนไปช่วยดำเนินเรื่องให้ คาดว่าอีกไม่เกิน 2-3 วันนี้ค่ะ ตั้มก็จะสามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้วค่ะ
ค่ะซึ่งตั้มเนี่ยก็บอกกับพี่นุ้ยนะว่าจะไม่ขอขับมอเตอร์ไซค์อีกแล้วไปฟังเสียงของพี่นุ้ยกันค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่กังวลคือคุณหมอบอกว่าการออกเสียงหรือว่าการร้องเพลงอ่ะอาจจะไม่เหมือนเดิม คือก็ถามโดมเนอะเนื่องจากว่าเราไม่ได้เป็นนักร้องอะไรเงี้ยว่าถ้าต้องแบบเวลาปากฉีกแล้วถูกเย็บแบบนี้รวมถึงแบบดั้งที่หักแล้วถูกงัดขึ้นมาแบบเนี้ย อะไรจะคำไหนจะเป็นอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย โดมก็บอกสระอู ก็เลยบอกว่าตั้มฝึกนะลูกอูอีอาอูอีอาอูเอ เป็นตลกไปเลย ดีลูกแผลสวยมาก คุณหมอเก่งมาก แม่เลือกให้แล้ว คุณหมอคนนี้เวลาคนพูดก็อาจจะยังกังวลอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่ตัดไหมและเริ่มดูดีขึ้นแล้วจริงๆคำให้การของพยานเนี่ยเขาก็เห็นพ้องต้องกันในหลายส่วนว่าโดนตัดหน้าตั้มโดนมอเตอร์ไซค์อีกคันตัดหน้า วันนั้นเบสไปกับนุ้ยใช่ไหมก็ไปให้กำลังใจกันปุ๊บแล้วก็แบบว่าอุ๊ยอยากได้คลิปอ่ะอยากได้คลิปทำยังไงไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างพ่อหนูว่างโทรหาพ่อจริงก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันว่า เวลาจะขอคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปขอที่สำนักงานเขตคือถ้าเกิดเราอยากจะได้เร็วอยากจะได้เองอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปดำเนินการเองที่สำนักงานเขตซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องสอบถามทางคุณตำรวจว่า กล้องตรงนั้นน่ะมีกี่เขตแล้วเผอิญพี่สมรักก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปให้น่ารักมากใช่ค่ะก็ไปด้วยตัวเองเลยเข็ดแล้วพูดเองตั้มเป็นคนพูดเองเลยบอกว่า ไม่เอาแล้วมอเตอร์ไซค์ไม่เอาแล้วใช่ใช่
เมื่อวานหลานๆไปเยี่ยมลูกสาวไปหาเจอหน้าพี่ตั้มครั้งแรก พี่ตั้มขี่มอเตอร์ไซค์ทำไมอ่ะ
ลูกสาว พี่ตั้มบอกพี่ตั้มรีบ
ก็เรียกว่าเป็นความสดใสในช่วงนี้นะ
ใช่ๆก็
เพราะว่าคนที่พักฟื้นอยู่ก็ต้องการพลังใจดีๆจากคนรอบตัวเนี่ยแหละค่ะ
ใช่แล้วยังไงก็ขอให้ตั้มนะคะกลับมาหายดีดีแบบดีวันดีคืนเลยนะอ่ะไปกันต่อค่ะที่อดีตคนรู้ใจกันกับฐิสาคือคู่นี้ถ้าหากว่าย้อนเวลากลับไปเมื่อ10
ค่ะ
กว่าปีก่อนเขาเคยคบกันนะคะเมื่อวานเนี่ยเขามาเดินพรมแดงคู่กันในงานแล้วก็ให้สื่อสัมภาษณ์คู่กันเป็นครั้งแรกด้วย
โอ้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อนหน้านี้นะคะ ตั้งแต่การที่สาตัดสินใจยุติความสัมพันธ์เนี่ยไม่นานมานี้ทั้งคู่ก็เพิ่งจะกลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการร้องเพลงแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งฐิสาก็ไปเป็นแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์หนุ่มกันก็เลยกลายเป็นกระแสที่หลายๆคนแบบอุ๊ยเขากลับมาเจอกันได้ แล้วก็ทั้งคู่เองก็ได้ปลดล็อกสิ่งที่ค้างคาในใจในช่วงที่ผ่านมาทำให้หลายๆคนลุ้นว่าเอ๊ะเขาก็ดูมีเคมีเคใจต่อกันอยู่ มันจะยังไงเอ๊ะมันจะแบบลุ้น return ไหม
คือแฟนๆเชียร์กันมากเลยสำหรับคู่นี้คือเมื่อวานเนี้ยช่วงสัมภาษณ์คู่ใช่ไหมก็ต้องยอมรับค่ะว่าเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นอาการแบบเนี้ยของหนุ่มกันเดี๋ยวให้คุณผู้ชมสังเกตดูนะคือแบบพูดน้อยเหงื่อแตกตลอดเวลา
ค่ะ
ฐิสาเขาก็ยอมรับแหละว่าก็ตื่นเต้นนะคะก็ไม่รู้มาก่อนว่าต้องเดินพรมคู่แล้วก็สัมภาษณ์คู่ด้วย อนาคตนะก็บอกว่าก็สามารถร่วมงานกันได้ไม่ติดอะไรค่ะเมื่อวานเนี้ยกันเองอ่ะเขาก็ยังมีแบบโชว์ลีลาทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้จัดการแนะนำฐิสาให้กับผู้ใหญ่ของช่องรู้จักด้วยก็ถือืว่าทำหน้าที่เจ้าบ้านได้ดีทีเดียวนะคะก็ดูแลกันทั้งคู่ส่วนอนาคตนะคะจะร่วมงานกันได้ก็ร่วมงานได้อย่างแน่นอนสำหรับคู่นี้ใช่แล้วค่ะเอางี้ดีกว่านะเดี๋ยวไปดูเคมีเคใจของทั้งคู่กันดีกว่าค่ะ
อ ม ค่ะ ใช่ขึ้นอยู่กับโอกาสเนาะ
ครั้งแรกจริงๆค่ะใช่เพราะว่าไม่เคยสัมภาษณ์คู่
ครับ
เพราะว่าเราเพิ่งฟรีแลนซ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การทำงานอาจจะแบบที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ได้เจอกันตอบสิคะ
ดี มาให้เขารอ
เอาเหรอ มาเขาหนูว่ารอ ค่ะเพราะว่าจริงๆมาถึงสักพักแล้วแต่ว่าต้องรอคิวเขา
แต่ว่าเขายังไม่เคยมาเดินงานแบบนี้ครับ แล้วก็เราก็เลยต้องแบบดูแลเขาเป็นเจ้าบ้านที่ดี
เอาจริงๆก็คือขนาดคิวเดินคู่ยังไม่รู้เลยเพิ่งรู้หน้างานเนี่ยแหละค่ะว่าต้องเดินคู่กัน
ครับ ตอนแรกไม่ตื่นเต้นนะครับตอนนี้ตื่นเต้น
ก็ ร่วมงานกันได้ก็ร่วมงานกันก่อนหน้านี้ก็ร่วมงานกันแล้วไงใช่ไหม
ใช่ครับร่วมงานกันแล้ว ไปร้องเพลงในรายการให้ผมอะไรเงี้ยละครเนี่ยผมอ่ะเกรงใจครับเกรงใจทั้งเขาแล้วก็ช่างไฟ ที่เขาจะต้องจัด <laughs> ว่าจะจัดไฟยังไงให้มันแบบใกล้เคียงกันครับ ผมก็ไม่ติดครับ ก็ทำงานด้วยกันได้ พี่วอยครับ ฐิสาครับ ตอนนี้เขาฟรีแลนซ์แล้วนะครับ สามารถรับงานช่องเราได้ครับ
ถ้าเป็นการทำงานมันก็เป็นตัวละครไง
เป็นตัวละครครับ ก็ไม่เขินก็ด้วยความที่เราก็ เคยทำงานกันมาอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าพอ part การทำงานแล้วก็แยกแยะได้ครับ
มีจ้องอยู่ข้างหลัง
ใช่ครับ เออแม่
แม่ยืนจ้องอยู่ข้างหลัง
เสร็จยังครับเนี่ย
เข้าใจละที่เหงื่อแตกดูแบบลุกลี้ลุกลนเพราะอะไรเพราะมีคนจ้องอยู่นี่เอง
คนที่จ้องอยู่ไม่ใช่ใครค่ะคุณแม่ของน้องฐิสา
อาโอเค
ที่น้องฐิสาชี้ไปตะกี้เนี้ยคือชี้หาคุณแม่อยู่จ้องอยู่นะคะนี่ก็เห็นนะความแบบเคมีด้วยแล้วก็ความเขินของกันจริงๆนะ
จ้องอยู่จ้องอยู่ <laughs> ก็คนเคยสนิทกันอะเนาะตอนนี้ก็เหลือเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันแล้วก็ยังร่วมงานกันได้ก็แฟนๆก็รอลุ้นแล้วกันว่าจะมีผู้จัดคนไหนเขาเห็นเคมีนี้แล้วก็จับทั้งคู่มาเจอกันในละครนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะพูดถึงยุคนี้นะใครๆก็เป็นสื่อได้เพราะว่ามีมือถืออะไรอยู่ในตัวใช่ไหมแล้วก็สามารถถ่ายอัพคลิปต่างๆแต่เราจะคัดกรองไหนแบบเป็นข่าวจริงข่าว
อืม
fake news ต่างๆอันนี้ยากนะคะอ่ะไม่เป็นไรวันนี้รู้ทันมิจคิดก่อนเชื่อกับพี่แป๋วภัทรวีนะคะจะมาบอกค่ะว่าเราจะสังเกตยังไงว่าไหนข่าวจริงอันไหน
อุ๊ยจริงค่ะ
fake news ค่ะ
ยุคนี้เป็นยุคที่เราสามารถเสพข่าวได้อย่างฉับไวนะคะ เรียกว่าพอมีสถานการณ์มีกระแสอะไรเกิดขึ้นปุ๊บเราก็เข้าเกาะได้ทันทีค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาเมาส์กับเพื่อน แต่ก็ด้วยความไวนี่แหละทุกคน จะต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนจะแชร์ออกไปนะคะ ถ้าไปเจอ fake news เข้าเนี่ยอายเพื่อนนะ ที่ผ่านมามีเหล่าคนดังไม่น้อยต้องมาปวดหัวกับข่าวมั่วที่บรรดาเพจปลอมแต่งเรื่องขึ้นมาสร้างความเสียหายจนต้องเข้าร้องทุกข์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันยกใหญ่อย่างเช่นคริสหอวังจู่ๆก็เจอข่าวว่าเธอถูกตำรวจจับเพราะร่ำรวยผิดปกติหรือน้ำรพีพัฒน์อุตส่าห์ไปใช้ชีวิต slow life ของตัวเองดีๆก็มีเพจปลอมกุข่าวว่าเลิกกับภรรยาทั้งที่ขาเตียงก็ยังแข็งแรงดีซ้ำร้ายยังโดนโยงว่าเอี่ยวเว็บพนันเข้าไปอีก พอๆกับคู่รักแพทณปภากับพีชานนท์ที่อยู่เฉยไม่ไหวแล้วต้องควงแขนกันไปกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อชี้แจงว่าพวกตนไม่ได้รวยเพราะมีเอี่ยวกับเว็บพนันนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิดเด็ดขาดแต่นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะเพราะยังมีดาราอีกไม่น้อยที่ต้องมาเสียชื่อเพราะพวกมิจฉาชีพหลายคนอาจจะข้องใจว่าสร้างข่าวปลอมไปเพื่ออะไรอย่าลืมว่าข่าวของดาราใครๆก็สนใจการปล่อย fake news ของเซเลบคนบันเทิงก็ช่วยเพิ่มยอดวิวหรือเพิ่มยอดการติดตามให้เพจหรือเว็บไซต์ปลอมพวกนั้นไงคะซึ่งยอดวิวพวกนี้นี่แหละที่สามารถสร้างรายได้จากโฆษณาหรือการสนับสนุนอื่นๆร้ายไปกว่านั้นก็คือเพจพวกนี้อาจจะใช้ข่าวปลอมโปรโมทสินค้าหรือบริการที่ไม่มีจริงเรียกว่าโดนหลอกซ้ำซ้อนเข้าไปอีกค่ะ ดังนั้นเพื่อไม่ให้ตกหลุมพรางพวกมิจฉาชีพศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเขามีวิธีสังเกตเพจปลอมเหล่านี้เริ่มจากดูว่าเพจนั้นได้รับการยืนยันมีเครื่องหมายรับรองตัวตน Verify Badge ไหม ดูรายละเอียดอื่นๆเช่นวันที่สร้างเพจและเคยเปลี่ยนชื่อมาก่อนหรือเปล่าถ้าเห็นว่ายอดถูกใจเยอะมิจฉาชีพอาจพิมพ์ยอดผู้ติดตามปลอมไว้ค่ะ ชื่อเพจสะกดถูกหรือเปล่าเพราะอาจทำเลียนแบบได้สังเกตที่ URL อาจจะมีคำแปลกๆที่ไม่มีความหมายเป็นต้น ที่แน่ๆเราจะต้องมีสติในการเสพข่าวนะคะถ้าไม่ชัวร์เนี่ยอย่าแชร์เด็ดขาดเลยเพราะว่าเราจะต้องรู้ทันมิจคิดก่อนเชื่ออย่าหลงเป็นเหยื่อเพื่อความปลอดภัยของเราเองค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ